วงการบอลไทยสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ บุ๋มร้อยตำรวจตรีชาคริตเสียชีวิตแล้ว นับเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญของวงการฟุตบอลไทย เมื่อมีรายงานว่าบุ๋มร้อยตำรวจตรีชาคริตวงศ์ปัสสา ผู้ผลักดันนักเตะมากมายเข้าสู่รั้วทีมชาติไทย อาทิ เต๋าดินโยธนาสิทธิ์สิริพลาและบดินทร์ผาลา จนได้ฉายาว่านักปั้นมือทองเสียชีวิตแล้ว ตามรายงานระบุว่าบุ๋มร้อยตำรวจตรีชาคริตวงศ์ปัสสาหนึ่งในผู้สร้างแห่งวงการลูกหนังไทย ทั้งนักเตะ และบุคลากรได้เสียชีวิตจากโรคมะเร็งอย่างสงบเมื่อวันศุกร์ที่วันที่ สี่ สิงหาคม หกสิบหก ที่บ้านเกิดอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี โดยบุ๋มชาคริตเป็นตำรวจที่รักฟุตบอลอย่างมาก สร้างนักฟุตบอลของอำเภอเขมราฐในนามทีมปอซิตี้ กระทั่งมีนักเตะชื่อดังที่ผ่านการผลักดันอาทิ อำนาจพมรประเสริฐ เต๋าธนาสิทธิ์สิริพลา บดินทร์ผาลานักเตะทีมชาติไทยและอีกหลายคนนอกจากนี้ร้อยตำรวจตรีชาคริตวงศ์ปัสสายังเป็นผู้ส่งเสริมและประชาสัมพันธ์กีฬาฟุตบอลอำเภอเขมราฐ ให้คนไทยได้รู้จักโดยเคยเชิญ ซิโก้ เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ธวัชชัยดำรงอ่องตระกูล อรรถกรเสนเพ็ง โค้ชเฮง วิทยาเลาหกุลพร้อมทีมชลบุรี เอฟซี ไปร่วมแข่งขันฟุตบอลรายการพิเศษมาแล้วตลอด ยี่สิบ กว่าปีในวงการฟุตบอล พี่บุ๋ม ถือว่าเป็นหนึ่งในบุคลากรที่ช่วยส่งเสริมการสร้างนักเตะระดับเยาวชนเพื่อก้าวไปสู่ทีมชาติไทยไม่แพ้โคชระดับชั้นนำหลายๆคน อย่างไรก็ตามด้านกำหนดสวดอภิธรรมร้อยตำรวจตรีชาคริตที่บ้านของตัวเองร้านอาหารบ้านกงพเนียงตำบลในเมือง อำเภอเขมราฐจนถึงวันที่ หก สิงหาคมก่อนฌาปนกิจในวันที่ เจ็ด สิงหาคม เวลา สิบห้านาฬิกาที่วัดชัยภูมิการามอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี